สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง T ded number 8 อีกเช่นเคย วันนี้วันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 วันนี้ T ded number 8 จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลก่อนเกมการแข่งขันสัก 2 คู่แล้วกัน คู่แรกเป็นศึกทางฝั่งบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่ระหว่างเจ้าบ้านเอาบวก เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนตัวผมถ้ามองทางฝั่งเจ้าบ้านเองลงเล่นมาแล้ว 5 เกมในนัดหลังสุดของลีก ก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ชนะมาเพียงแค่ 1 และเสมอ 1 อีก 3 นัดแพ้หมดเลย ส่วนทางเสือใต้บาเยิร์นที่กำลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมจาก 10 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะมาถึง 8 แพ้เพียงแค่ 2 เกม ดังนั้นผมมองว่าทีมบาเยิร์นมิวนิกน่าลุ้นกว่าครับ เรทราคาต่อแค่ 2 ลูกครึ่งเป็นเรทราคาปกติอยู่แล้วสำหรับเสือใต้บาเยิร์นคู่นี้จะฟาดแข่งกันในเวลาตี 2:30นะครับ ไปดูกันในฝั่งลีกเอิร์นฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านโมนาโก เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดเกมนี้สำหรับผมมองว่าสูสีครับ เพราะเกรดบอลไม่ห่างกันมากทางเจ้าบ้านเอง เกมในลีก 4 เกมหลังสุดก็ทำได้เพียงแค่เก็บชัยมาได้แค่เพียงนัดเดียวเท่านั้น และแพ้ไปถึง 2 เกมด้วยกัน ส่วนทางทีมเยือนลีดนะครับ ที่ลงเล่นในลีก 4 เกมหลังสุดพวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลย เป็นการเสมอ 2 และแพ้ 2 เกม ผมมองว่าสูสีครับ แต่ถ้าจะให้เทียบกันผมมองว่าเจ้าบ้านโมนาโกน่าลุ้นกว่า เพราะเป็นการเล่นในบ้านเรทราคาต่อแค่เพียงครึ่งลูก พวกเขาน่าจะคว้าชัยได้ไม่ยาก ดังนั้นควรเลือกเชียร์โมนาโกครับสำหรับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ และสามารถพูดคุยหรือร่วมสนุกกับเราได้ที่ LINE @teeno8 ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง T ded number 8 ด้วยนะครับ